ครับผมวันนี้ผมพามาชมท่อ T.O.D นะครับผมเป็นท่อรุ่นใหม่นะครับผมแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงนะครับผมจะพามาชมนะครับผมท่อตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นท่อ multifunction แล้วกันนะครับผมเรียกของผมอย่างนี้ ทำไมเป็น multifunction นะครับผมมาดูครับท่อปกตินะครับเดิมๆที่เราเคยทำกันมารุ่นเก่าดั้งเดิมมันก็จะยาวไปทั้งเส้นเลยนะครับถึงท้ายนะครับผมตอนนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นะครับผมคือท่อจะแบ่งออกเป็นหลายท่อนนะครับผมเห็นไหมฮะจะมีท่อนนี้ท่อนหลัง ท่อนกลางนะฮะตรงนี้คอมีอยู่แล้วแหละนะฮะ ยาวมาตรงนี้แตกต่างยังไงกับรุ่นเก่าๆนะครับ อย่างท่อนนี้นะครับผมลูกค้าคันนี้ใช้เป็นท่อ แบบออกที่เดิมปลายทรงสปอร์ตนะครับผมวันหนึ่งลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นออกท้ายปลายไดเราไม่ต้องไปตัดเชื่อมใหม่ทั้งเส้นครับ เราเปลี่ยนแค่ท่อนนี้นะครับถอดออกนะครับถอดลวดเกี่ยวสปริงนี้แค่เส้นเดียวนะครับผมเปลี่ยนเป็นออกท้ายปลายไดได้เลยนะครับนะฮะตรงนี้อยากเปลี่ยนมาใส่ทรงสปอร์ตเปลี่ยนได้ครับไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งเส้นนะครับ อยากเสียงดังนะครับผม ถอดออกใส่ปลายตัวนี้ได้เลยครับนี่นะครับปลาย T.O.D นะครับผม ใส่ตัวนี้เข้าไปกลายเป็นหน้าเพลาทันทีครับผม เห็นไหมครับตรงนี้ก็เปลี่ยนได้3ท่อนแล้วนะครับผมยังไม่จบครับท่อนนี้ลูกค้าอยากนุ่มๆหน่อยตรงนี้เราเปลี่ยนแค่ท่อนเดียวเป็นพักเล็กนะครับอยากให้นุ่มมากเงียบลงหน่อยเปลี่ยนเป็นพักใหญ่พักใหญ่ก็คือว่าถอดลวดเกี่ยวตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมครับแค่ท่อนเดียวเราไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องไปตัดเชื่อมทั้งเส้นนะครับผมเราเปลี่ยนแค่ท่อนนี้ท่อนเดียวนะครับเป็นพักใหญ่หรือวันหนึ่งอยากเสียงดังแซดๆตรงนี้ก็ไม่ต้องมีพักก็เป็นท่อนเดียว ซื้อไปเสริมได้นะครับผมนะฮะตรงนี้วันไหนนึกสนุกนะฮะอยากออกกลางลำถอดชุดนี้ออกเลยครับนี่ ใส่นี่เข้าไปเลยครับกลายเป็นออกกลางลำทันทีเลยนะครับผมหลากหลายครับผมถึงบอกว่ามัลติฟังก์ชันจริงๆนะครับผม นะฮะนวัตกรรมท่อวันนี้เราพัฒนาไม่หยุดนะครับผม ซื้อทีเดียวเหมือนได้ท่อหลายใบนะครับผมสามารถเลือกลูกเล่นได้หลายอย่างหลายฟังก์ชันแล้วแต่ลูกค้าชอบเสียงแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมโอเคนะครับผมกับตัวนี้นะฮะ เร็วๆนี้ผมจะมีเป็นชุดออกมาเลยนะครับผมยาวตั้งแต่คอท่อลงมาเลยนะครับผมจัดชุดให้เป็นชุดใหญ่ชุดเต็มไปเลยนะครับผมรอติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ